หล่อเท่สุดสปอร์ต ถูกใจทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายต้องคันนี้กับเจ้า Honda Civic FC 1.8 EL รถปี 2020 ค่ะ มาพร้อมกับสีเทาเข้มนะคะแล้วก็ดีไซน์ที่เรียกได้ว่าดูสปอร์ตมากๆค่ะ คุณผู้หญิงขับก็ดูดี คุณผู้ชายขับก็ดูเท่นะคะ ตัวนี้รถปี 2020 นะคะ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า และอีกหนึ่งความพิเศษของโฉมนี้กับเจ้า Honda Civic FC 1.8 EL คือคุณสามารถสตาร์ทรถผ่านตัวกุญแจรีโมทได้อีกด้วยค่ะ กุญแจรีโมทของเขาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เพียงแค่คุณค่ะ กดปุ่มล็อกเพื่อความมั่นใจ 1 ครั้ง เสร็จแล้วกดปุ่มโฮค่ะนะคะ ค้างไว้จนไฟหน้ากระพริบ 1 ครั้งค่ะ รถก็จะสตาร์ทติดเองโดยอัตโนมัติเลยนี่กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสามารถใช้งานง่ายมากๆ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการวอร์มในเรื่องของเครื่องปรับอากาศความเย็นภายในตัวรถ ให้สำหรับพร้อมใช้งานนั่นเองเวลาที่คุณจอดรถตากแดดค่ะ นี่แค่ชมภายนอกนะคะ เดี๋ยวเกียร์พาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ด้านในค่ะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำนะ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นโทนสีเบจค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าเบาะเหมือนรถแข่งเลยทุกคน มีการแบบคาดสีดำตรงกลางแบบนี้เลย แล้วสภาพเบาะสวยงามมาก ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ ฝั่งทางด้านคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยให้ดูนะ โอ้โห ริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยทีเดียวนะคะ เป็นรูปแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ต เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้มี cruise control ค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen นะคะ ขยับลงมาตัวแอร์ค่ะนี่ เขาจะเป็นระบบดิจิตอลค่ะ แสดงผลผ่านตัวหน้าจอด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็จะมีที่วางของเกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าที่วางแก้วนะคะสำหรับด้านหลังเบาะสภาพสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ตรงกลางเดือมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ด้วย ดีไซน์บอกเลยว่ารูปทรงทั้งภายนอกภายในให้ความสปอร์ต ให้ความเท่เชื่อได้ว่าเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนอย่างแน่นอนกับเจ้า Honda Civic คันนี้ค่ะ และใครสนใจนะคะ คันนี้กับรถปี 2020 ที่โต ออโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 549,000 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย แล้วก็เลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนนะคะ นอกจากนี้ก็มีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์ครอบคลุม 247 รายการนานสูงสุดถึง 4 ปี ใครสนใจทุกคนค่ะรีบโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ แนะนำนะเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราค่ะ เพราะว่าเรายังมีรถให้เลือกอีกหลากหลายรุ่น ซึ่งทุกคันคัดสภาพมาอย่างดี ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100%รวมไปถึงกับเจ้า Honda Civic คันนี้ด้วยนะคะ ลองมาชมตัวรถจริง ลองมานั่งลองมาขับดูก่อนได้ รับรองว่าหนีไม่ออกอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้หมดหน้าที่ของเกดแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ